สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับครูทีสอนคอมนะครับ ใครๆก็เรียนคอมได้ สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันในโปรแกรม Adobe Flash CS6 นะครับ สำหรับวันนี้ครับครูทีก็จะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบหมุนแล้วก็เคลื่อนที่ไปพร้อมกันนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ Sharp Tween ไปแล้วนะครับ ก็คือการเปลี่ยนรูปร่างจากสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ การสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบหมุนแล้วก็เคลื่อนที่ไปพร้อมกันนะครับ ก็จะเป็นการ สร้างภาพเคลื่อนไหวที่ เป็นลักษณะของเหมือนกับ วงล้อนะครับ หรือว่า พัดลมที่กำลังหมุนอยู่นะครับ เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนก็ต้องเปิดโปรแกรม Adobe Flash CS6 ขึ้นมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรม Adobe Flash CS6 ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ สร้างงานใหม่นะครับ โดยการคลิกที่ Action Script 3.0 นะครับ ต่อไปนะครับครูทีก็จะขยายเปอร์เซ็นต์ให้เป็น 170% นะครับ ให้พวกเราเห็นชัดๆนะครับ ต่อไปครับครูทีจะวาดวัตถุขึ้นมา 1 ชิ้นนะครับ โดยเลือกที่เครื่องมือ Rectangular Tool นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Oval Tool นะครับ สีเส้นนะครับครูทีจะไม่เอาสีเส้นนะครับ ก็เลือกที่สีตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ เลือกที่สี่เหลี่ยมแล้วก็มีขีดสีแดงทับแบบนี้นะครับ คือเราไม่เอาเส้นนะครับ Full Color ตรงนี้นะครับครูทีจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ จากนั้นกดปุ่มชิปค้างไว้ครับ แล้วก็วาดวงกลมขึ้นมา 1 วงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครูทีก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวครับ กดปุ่มชิปค้างไว้เหมือนเดิมครับ แล้วก็วาดวงกลมข้างในไปครับ ต่อไปครับครูทีจะกดปุ่ม Z นะครับ เพื่อใช้เครื่องมือ Zoom Tool นะครับ หรือว่าคลิก เมาส์ซ้ายตรง แว่นขยายตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกเมาส์ซ้ายค้าง แล้วเลือกคลุมส่วนที่เราต้องการขยายดูครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ ครูทีจะใช้ เครื่องมือ Line Tool นะครับ จากนั้นครูทีก็จะเลือกสีเป็นสีขาวครับ วาดเส้นไป 2 เส้นแบบนี้นะครับ ต่อไปครูทีก็จะใช้เครื่องมือ Selection Tool นะครับ หรือว่ากดตัว V ครับ แล้วก็ดับเส้นครับ ต่อไปครูทีก็จะเก็บรายละเอียดครับ ก็จะใช้เครื่องมือ Oval Tool เหมือนเดิมครับ แต่ครั้งนี้ครูทีจะเลือกที่ Full Color เป็นแบบไม่มีสีครับ คลิกเลือกที่สี่เหลี่ยมแล้วก็มีรูปขีดตรงนี้นะครับ เราจะเอาแต่เส้นนะครับ เปลี่ยนสีของเส้นเป็นสีดำครับ กดปุ่มชิปค้างไว้ครับ จากนั้นใช้ Selection Tool นะครับ เพื่อย้ายตำแหน่งของจุดวงกลมเล็กน้อยนะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ Line Tool ครับ แล้วก็คลิกวาดเก็บรายละเอียดเล็กน้อยครับ เป็นข้างในล้อรถนั่นเองครับ เราก็จะได้ล้อรถมา 1 ล้อนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักเรียนเลือกเครื่องมือ Selection Tool นะครับ หรือว่ากดตัว V นะครับ คลิกเมาส์ซ้ายค้างครับ เพื่อเลือกคุมเลือกทั้งหมดครับ การที่เราจะทำเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบหมุนแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยนั้นนะครับ เราต้องทำให้วัตถุกลายเป็น Symbol ก่อนนะครับ กด F8 ที่แป้นพิมพ์ครับ เมื่อกด F8 แล้วนะครับ เราจะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ เขาบอกว่า Convert to Symbol นะครับ ก็คือเปลี่ยนวัตถุให้เป็น Symbol นั่นเองครับ การทำ Symbol ก็เหมือนกับการรวมกลุ่มนะครับ หรือว่ากรุ๊ปชิ้นงานของเรานะครับ ให้เป็นชิ้นเดียวนั่นเองนะครับ Name นะครับ ตรงชื่อนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นล้อนะครับ ประเภทนะครับ แท็บก็คือประเภทของ Symbol นะครับ ก็มีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็มี Movie Clip มี Button ก็คือปุ่มครับ กราฟิกก็คือภาพครับ Rest Transition นะครับ ก็คือตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งให้เลือกเป็นจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคได้เลยครับ จะสังเกตได้ว่าวัตถุที่เราวาดทั้งหมดนะครับ ก็จะรวมกลุ่มกันแล้วนะครับ ก็เป็นภาพภาพเดียวแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นวัตถุ 1 ชิ้นนะครับ ให้นักเรียนมาที่เฟรมที่ 1 นะครับ จากนั้นคลิกขวา แล้วเลือกไปที่คำว่า Create Classic Tween ครับ ต่อไปมาดูตรง Property ทางด้านขวามือนะครับ ให้นักเรียนเลื่อนมาที่คำว่า Rotate ครับ แล้วเลือกที่ CCW นะครับ ก็คือ CW ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ คือหมุนไปทางขวานะครับ CCW ก็คือหมุนไปทางซ้ายครับ ทวนเข็มนาฬิกาครับครูทีจะให้ล้อหมุนไปทางซ้ายนะครับครูทีก็จะเลือกที่คำว่า CCW ครับ ถ้านักเรียนไม่ต้องการให้ล้อเคลื่อนที่นะครับ นักเรียนก็ไม่ต้องย้ายตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็คลิกที่เฟรมที่ 45 ครับ จากนั้นกดปุ่ม F6 นะครับ หรือว่าคลิกขวาตรงเฟรมที่ 45 นะครับ แล้วเลือกที่คำว่า Insert Keyframe ครับ จากนั้นนักเรียนก็กดปุ่ม Enter เพื่อดูผลลัพธ์ได้เลยครับล้อของเราก็จะหมุนนะครับ หรือว่ากดปุ่ม Ctrl Enter เพื่อดูผลลัพธ์ก็ได้ครับ ล้อก็จะหมุนอยู่กับที่นะครับ ไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะครับ หากนักเรียนต้องการให้ล้อเคลื่อนที่นะครับ นักเรียนก็คลิกมาที่เฟรมที่ 45 นะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ Selection Tool ครับ หรือว่ากดตัว V แล้วคลิกเมาส์ซ้ายค้างครับ แล้วก็เลื่อนล้อจากทางด้านขวามาทางด้านซ้ายครับ กดปุ่ม Enter เพื่อดูผลลัพธ์ครับ ล้อของเราก็จะเคลื่อนที่พร้อมกับหมุนไปด้วยแล้วนะครับ หรือว่ากดปุ่ม Ctrl Enter เพื่อดูผลลัพธ์ก็ได้ครับ ล้อของเราก็จะเคลื่อนที่ไปด้วยแล้วก็หมุนไปด้วยได้แล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบหมุนแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเอาไปฝึกทำฝึกใช้กันดูนะครับสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครูทีจะเอาลงให้ในครั้งต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ